อันเอานี่มาห่อหน่อย
มาดูขั้นตอนวิธีการทำปลาจ่อมของยายเขียวกันนะ แม่เจ้าใส่หยังไปแล้วแน่น
ใส่ กะ หัวตะไคร้
ใส่หยังแหน่ เออ
มาอืม
บักเขือ
อืม
ข้าว
อืม
บัดทีก็ใส่กระเทียม
อ่า ใส่ลงไปบัดนี้
หยังมูลมึงเอาบ่นี่
หยังเว้ยกินแล้ว
นี่ กินแล้ว
นี่ใส่เครื่องลงไปครบเรียบร้อยใส่บักเขือ
บ่ทันได้ครบอยู่ทันได้ครบ
เรียกหยัง
ผงชูรสข้าวคั่ว
ผงชูรสข้าวคั่วใส่หลายแล้วเด้อผงชูรสนี่
เป็นหยัง
เอามันสิแซ่บเนาะ
เอาหน่อยเฮ็ดเป็นนี่คือ มาได้จังเฮ็ดใหม่
พอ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 หัวสิลูก นี่ใส่ผงชูรสใส่ตะไคร้บักเขือข้าวเหนียวลงไปข้าวคั่วลงไปบัดนี้
ข้าวคั่ว
อืม ครบแล้วบ่บัดนี้
อัน
ครบแล้ว
ครบแล้วคนบ่บัดนี้
อันกูแล้วแล้วมันบ่นี่กูเมียกินได้บัดนี้
แล้วแล้วเออ
อืม เออ โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้อันนี้ทำพิเศษ อันนี้เฮ็ดพิเศษเขาเจ้ามาสั่ง เลยเฮ็ดให้เขาเจ้านอกรอบเนาะ โอ๊ย อันนี้เป็นตาแซ่บหอมนี่ คนเข้าไปจั่งซี้นี่หอมเนาะ ได้กลิ่นข้าวคั่วออกเลยนี่ นี่ล่ะอันที่จั่งว่าเป็นหยังน้ำมันจั่งออกนอกกระปุก เพราะว่านี่ตอนเฮ็ดนี่บ่ได้มีน้ำเดะค่ะ บ่ได้มีน้ำก็คือเฮ็ดแล้วส่งแล้วได้ที่แล้วนี่ก็คือแบบตักใส่กระปุกเลยทันทีจั่งซี้แหมค่ะ นี่บักเขือตะไคร้จั่งซี้เฮ็ด เฮ็ดให้แบบพร้อม พร้อมกินได้เลยจั่งซี้เนาะ พอดีให้กลับไปฮอดลูกค้าพอดีแบบให้มันนั่นน้ำออกจักหน่อยแล้วก็กินได้เลยจั่งซี้น่ะค่ะ ผู้ใดอยากกินโดนโดนก็คือใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้จั่งซี้ นี่ต้องคนให้ปลามันได้ คนให้ปลามันเข้ากันกับส่วนผสมที่เราลงไปเนาะ นี่ ตัวปลาก็สิเป็นจั่งซี้ อันนี้คือปลาจ่อมเนาะ ปลาจ่อมกับส้มปลาน้อยเขาเจ้าเอิ้นอันเดียวกันอยู่บ่อีแม่หรือว่าจั่งใด
เอออันเดียวกัน
เอิ้นอันเดียวกันทางเราคือเว้าอันเดียวกันบ่ส้มปลาน้อยกับส้มปลาจ่อม
เออ
อืม นี่คือคนอัน
คนไทยเขาเอิ้นส้มปลาจ่อม บ้านเราเอิ้นส้มปลาน้อย
บ่ เออ เป็นจั่งซี้เนาะ เอ้า อั่น แต่กี้เห็นตั้งแต่อั่น อั่น เฮ็ดปลาแดกน้อยเนาะ กินกับบักขามน้อยเนาะช่วงนี้เนาะ
อืม
เออ นี่ เข้ากัน คนให้เข้ากันเรียบร้อย คนให้เข้ากันเรียบร้อยจั่งซี้ก็สิ อั่น อั่น ตักใส่กระปุกเลยค่ะ นี่ เราคนได้ที่ เราชิมได้รสชาติของมันแล้ว เราก็สิตักเข้ากระปุกส่งให้ลูกค้าทันทีเลยเนาะ เฮ็ดมื้อนี้คือส่งมื้อนี้ บ่ได้รอให้ปลาจ่อมมันเป็นหรือออกน้ำก่อน เพราะฉะนั้นการที่ไปถึงคุณลูกค้าที่เห็นว่ามันเป็น อ่า ลมเป็นแก๊สในถุงน่ะ ก็คือว่ามันมีลมมีแก๊สในตัวของมันเองเนาะ ทางร้านบ่ได้ใส่สารกันบูดเลยเดะ อันนี้คือเฮ็ดให้เห็นแบบเรียวเรียวเลยเนาะ นี่ได้ที่แล้ว แม่เซาคนซะก่อนดู ให้เบิ่งดู นี่ โอเค เรียบร้อย